หนองูงูงูจอมตะกะ ที่จริงเรียกแค่งูจอมตะกะก็ได้นะ มา คือมันให้เรากินแข่งกันค่ะ ใครตัวใหญ่คือ มันไม่มีคำว่าชนะ ใครตายก็ตาย เกิดใหม่ก็เกิด ไม่ไม่สนอะ แบบใครจะตายก็ตายไปเถอะ พอตะพอคนอื่นตายเราสามารถไปสวบเขาได้นะคะ ไป เริ่ม ตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายค่ะ อืม แต่เราก็มีเยอะนะ ทำไมเราถึงอยู่อันดับสุดท้าย แอม น้ำยาเนี่ยจะช่วยให้เราเออตัวใหญ่ขึ้นเร็วเร็วกว่าเดิมนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นน้ำยาขวดสีเหลืองจะทำให้เรามองเห็นได้ระยะไกลมากขึ้น ทำไมไม่เจอน้ำยาขวดสีเหลืองในช่วงนี้ ไป ไปต่อไปต่อ เฮ้ย ถ้าเราชนเขาเราก็เสร็จเขานะจ๊ะ ยำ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  แซ่บหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเหมือน เอ้ย พี่ฆ่าใครอะพี่ฆ่าใครคะ ใครใครมาชนฮะสวบ ยากตาย เราสามารถเริ่มใหม่ตรงนี้ได้ โอเค โอเค น่าเบื่อ เครื่องแหลก เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ อยากเล่นจัง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้นะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง เออ ออก นี่มาแล้ว อ้า มีคนให้สวบตั้งแต่เกิดเลยอ่ะ ช่วงนี้ดวงดีค่ะ ไปต่อ ยำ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 แต่ถ้ากินไอ้พวกเนี้ย เราก็จะตัวใหญ่ได้เหมือนกันนะ แต่จะตัวใหญ่ช้าหน่อย ถ้าสวบเพื่อนอ่ะ มันจะเร็วกว่า สวบเพื่อนจะเร็วกว่านะคะ โอ้ สามารถตัวนี้สามารถล้มเราได้ เราอย่ามาอยู่ใกล้เขานะคะ น้ำยาอาสวบ สวบแล้วก็สวบแล้วก็สวบแล้วก็สวบ ดูอาหารที่เขาให้กิน บรอกโคลี ยำยำยำมันขึ้นสีหน้าให้ด้วยดีจังเลย โอ้ ตอนนี้เราเป็นหนอนในเมืองแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่ใกล้เพื่อนมากเลย โอ้หนอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ถามว่าทำไมตายบ่อยจัง เพิ่งเล่นค่ะ เพิ่งเล่น ไม่เคยเล่นแล้วดูเงินสิคะ น่าเบื่อมาก เกมกับที่เราเล่นนะเนี่ย จึ๊บปึ๊บ เอ้ย มาเล่นต่อค่ะ หูเหรียญเหรียญ ถ้าเราเก็บเหรียญแล้วก็จะไปซื้อหน้าตาของหนอน เห็นเห็นเห็นไอ้หนอนที่ฆ่าเราเมื่อกี้ไหม หน้าตาไม่เหมือนเราใช่ไหม เออ นั่นแหละค่ะ เขาใช้ตังค์ซื้อเอาหน้าตานั่นนะโคตรแพงเลย ที่เพิ่งไปดูมา ราคาประมาณสองร้อยอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ สองร้อย สองร้อยสี่สิบเหรียญหน้าหน้ายิ้ม น่ากลัว อืมโอ้ย ตัวนี้สามารถล้อมเราได้ เราอย่ามาใกล้เขาดีกว่านะคะ เราควรออกมาไกลๆน้ำยา สวบ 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 แถวนี้มีแต่ของอร่อย สวบ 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 แล้วก็สวบ แล้วก็สวบ สวบ เฮ้ย เมื่อกี้พี่เห็นน้ำยา ทุกคนไอ้นี่สวบน้ำยาเรา หู ไอตัวนี้มันเอาตังมาจากไหนวะ ชุดอย่างเงี้ยนะคะ โคตร ของโคตรแพงค่ะ บอกเลย <laughs> เลียนแบบ เลียนแบบ อ้าว อ้าว อ้าวมา อ้าว พวกคุณอย่าคิดว่าคุณจะทำอะไรฉันได้นะ อย่าคิดว่าคุณจะทำอะไรฉันได้นะ ฉันเป็นโปรเลยนะ โปรของแท้ครับ ไม่ได้รวยนะ เป็นโปรแบบจนๆ แต่แบบเล่นเก่งอะ รู้จักเปล่า อะไรอะจุดแดงๆคืออะไร นี่คือเรดาร์นะคะ จุดแดงๆคืออะไรอะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไกลมากเลยอ้าว แล้วมันอยู่แถวนี้ ชึบ ไม่เห็นเจอ อ๋อ นี่ไง จิ๊บ เราไม่เคยล้มใครได้เลยอะ แต่แบบครั้งนี้เราจะทำให้ได้เพื่อผู้ชมทุกคน อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยล่ะ ใครไม่กดติดตาม
ให้ลูกปีกเด็
อ่า แป๊บนึง
ไปแป๊บไปเดี๋ยวพ่อมึงมาพ่อมึงจะด่าด้วย
ไปค่ะไปก่อน
มาตั้งนานแล้ว
ไปต่อสิ สวบน้ำยา เราฆ่าคนเราฆ่าคนนี่เราโดนสวบ อย่างนี้นะคะเราแพ้ตลอดอ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอ ขอลาไว้แค่นี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ